สถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนคือครัวกลางของร้านอาหาร MK Restaurant นะครับร้านสุกี้ที่มีจำนวนสาขามากที่สุดในไทย และถ้าผมจะบอกว่าเขาคือธุรกิจสุกี้ที่ใหญ่ที่สุดในไทย ก็คงจะไม่ผิดนะฮะ อาคารสีแดงๆที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนั่นนะนั่นคืออาคารที่เขาจำลองมาจากตัวถาดคอนโดที่ใช้สำหรับเสิร์ฟสุกี้ที่ร้านนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรามองจาก top view เนี่ยมันคือหม้อต้มสุกี้ทุกคนที่ทุกคนจะเห็นผักลอยๆอยู่นะฮะแล้วถ้าเกิดสังเกตดีๆเราจะเห็นกระชอนที่กำลังลวกผักอยู่ด้วยนะครับเวลาทุกคนไปกินอาหารที่ร้าน MK นะฮะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าวัตถุดิบต่างๆที่เขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยหลายๆอย่างเลยนะครับเป็นวัตถุดิบที่เพิ่งจะถูก process มาจากแหล่งกำเนิดเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่เราจะได้กิน MK ทำแบบนี้กับร้านอาหารในเครือ MK เกือบๆจะเจ็ดร้อยสาขานะครับวันนี้เราอยู่กันที่ครัวกลางของเขา เขาทำได้ยังไง เดี๋ยวผม BoomTharis จะพาทุกคนไปดูครับ กินอะไร กินอะไร กินอะไรไปกิน MK เป็ดย่าง หมูแดง ติ่มซำใช่ป่าวะ ใช่ใช่ อะไรแหละ ก่อนอื่นนะฮะทุกคนก็ต้องบอกก่อนเลยว่าครัวกลางของ MK เนี่ยเขาใหญ่จริงๆนะฮะที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นแค่อาคารสำนักงานนะครับครัวเขาจะอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งใหญ่มากๆครัวกลางของร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยทุกคนที่มีไม่กี่สาขาเนี่ยเต็มที่เขาอาจจะไปเช่าพื้นที่แบบหลักไม่กี่ร้อยตารางเมตรหรืออาจจะถึงพันตารางเมตรหรือแบบตึกแถวคูหาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะทำออกมาเป็นครัวกลางแล้วเสิร์ฟร้านแต่ละร้านแต่ MK ทำออกมาเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับทุกคนรวมพื้นที่ในอาคารทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าตารางเมตรนะฮะยังไม่นับที่ดินต่างๆของเขาอีกที่ครัวกลางแห่งนี้เขาจะแบ่งออกเป็นสองฟังก์ชันหลักๆนะครับคือพื้นที่ส่วนครัวที่อยู่ทางฝั่งนี้และทางฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ฝั่งของโลจิสติกนะครับ พื้นที่ส่วนครัวเนี่ยมีหน้าที่เตรียมวัตถุดิบเตรียมอาหารก่อนที่จะไปเสิร์ฟที่ตัวสาขา สาเหตุที่ต้องเตรียมวัตถุดิบเนี่ยเพื่อให้ ที่สาขาเนี่ยเหลือขั้นตอนให้น้อยที่สุดแล้วก็เป็นการควบคุมคุณภาพให้ทุกๆสาขาเนี่ยมันได้อาหารที่ออกมาคุณภาพใกล้เคียงกันนะครับก็คือทำที่เดียวที่ครัวกลางแห่งนี้อย่างที่สองเนี่ยคือพื้นที่ส่วนของโลจิสติกคือทำหน้าที่จัดเก็บแล้วก็ส่งสินค้านะครับคือที่สาขาเนี่ยทุกคนเขาต้องใช้อาหารจำนวนมากนะฮะที่จะต้องเตรียมไว้เพื่อเสิร์ฟลูกค้านะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีพื้นที่เก็บเยอะมากเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ต้องไปลงกับครัวไปลงกับโต๊ะกินข้าวถูกไหมครับแต่ละสาขาก็ใช้ปริมาณอาหารที่มันไม่เท่ากันอีกนะครับดังนั้นครัวกลางจึงทำหน้าที่นั้นแทนก็คือเก็บให้ที่นี่และสาขาที่ไหนจะใช้ก็มาเบิกไปซึ่งที่ครัวกลางแห่งนี้นะฮะทุกคนเขา operate ตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันโดยไม่มีวันหยุดเลยนะครับแล้วก็ทำงานเกือบๆจะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะเพื่อที่จะเสิร์ฟ อาหารให้กับร้านอาหารเกือบๆจะเจ็ดร้อยสาขาของ MK นั่นเอง ก่อนที่จะเข้าไปนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนชุดก่อนนะครับคนทุกคนที่เข้าเข้าออกพื้นที่ตรงนี้นะฮะจะต้องเปลี่ยนชุดแบบนี้หมดนะครับซึ่งก็จะต้องมีหมวกนะฮะ ใส่หมวกก่อนพอเราใส่ปุ๊บเราก็จะเริ่มเป็นพนักงาน MK ขึ้นมาแล้วนะฮะก่อนที่จะใส่ชุดพวกนี้ก็ต้องล้างมือแล้วก็ ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ทั้งหมดด้วยนะฮะซึ่งชุดพวกนี้นะฮะเขาก็จะผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะทุกคนเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะถูกดูดฝุ่นก่อนหนึ่งรอบนะฮะ เพื่อให้เอาเศษผงอะไรต่างๆที่อาจจะติดอยู่ตามเสื้อผ้าเนี่ยออกไปนะครับ ซึ่งพวกของติดตัวอะไรต่างๆเนี่ยพวกเป็นเครื่องประดับอะไรพวกนี้ทุกคนเขาจะไม่ให้เอาเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าเขากลัวว่ามันจะมีอะไรหล่นลงไปในอาหารของเขานะฮะแล้วแม้แต่ปากกาเนี่ยเขายังไม่ให้เอาแบบปากกาที่มีปลอกเข้าไปเลยนะครับต้องใช้เป็นปากกาที่แบบเป็นแบบกดๆหรือแบบหมุนๆแบบนี้เท่านั้นมันจะได้เป็นการ make sure ว่าไม่มีอะไรหล่นลงไปจริงๆแล้วก่อนที่จะเข้าไปข้างในจริงๆเนี่ยทุกคนทุกๆห้องนะครับเขาจะมีตัวบ่อสำหรับให้เราเดินเอาเท้าจุ่มแบบนี้เพื่อที่จะได้ฆ่าเชื้อตรงตัวรองเท้าเราอีกทีหนึ่งแล้วเราถึงจะเข้าไปข้างในได้ สำหรับพื้นที่ที่เราจะได้เข้าไปดูในวันนี้นะฮะทุกคนหลักๆเลยจะเป็นครัวผักนะครับคือเราจะได้เห็นกรรมวิธีว่าก่อนที่มันจะกลายเป็นชุดผักสุขภาพเนี่ยเขาผักมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วที่ครัวกลางแห่งนี้มันจะมีครัวเป็ดย่างด้วยนะทุกคนแต่ว่าปัจจุบันนี้ MK ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาทำการย่างเป็ดที่สาขาแล้วนะฮะเพื่อให้มันได้รสชาติที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นที่นี่ก็เลยไม่ได้กลายเป็นครัวเป็ดย่างแล้วแต่ว่าหลักๆคือจะเป็นการเตรียมเป็ดเพื่อที่จะส่งไปยังสาขาต่างๆเท่านั้นเองนะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปดูด้วยว่า น้ำจิ้มสุกี้ MK เขาทำกันยังไงนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในความลับสุดยอดของ MK นะครับไป จุดเริ่มต้นของผัก MK นะครับทุกคนเริ่มต้นที่ห้องนี้นะครับห้องนี้จะเป็นห้องรับวัตถุดิบนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนั่นก็คือเป็นผักกาดขาวที่เพิ่งมาส่งนะฮะซึ่งตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีตาชั่งอยู่นะครับจะเป็นจุดที่เขาใช้ชั่งน้ำหนักพวกวัตถุดิบต่างๆที่มาส่งซึ่งผักพวกนี้ทุกคนผมถามทาง MK ว่าเขามาจากไหนนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะมาจากโครงการหลวงนะฮะซึ่งมาจากบนดอยเลยนะครับรถจะออกจากดอยตั้งแต่ประมาณเมื่อคืนแล้วมาถึงตรงจุดลงผักตรงนี้ประมาณแปดโมงเช้าเพื่อที่ตัวผักเนี่ยมันจะได้เอาไป process แล้วส่งออกทันในล็อตของช่วงบ่ายนะครับก่อนที่ลูกค้า MK จะเข้าไปนั่งในร้านช่วงเย็นๆซึ่งจะเป็นช่วงที่คนเข้าร้านเยอะแปลว่าถ้าเกิดเราเข้าไปกินอาหาร MK ช่วงมื้อเย็นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้กินผักที่เพิ่งถูกเก็บมาประมาณไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้ทุกคนซึ่งเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆนะครับสำหรับร้านที่มีจำนวนสาขาเยอะขนาดนี้ หลังจากที่รับวัตถุดิบมาเสร็จแล้วนะทุกคนทางฝั่งนี้จะมีเครื่องสำหรับตัดแต่งวัตถุดิบเบื้องต้น อย่างนี้จะเป็นเครื่องหั่นหัวผักกาดเขาจะเอาหัวผักกาดวางไปตรงนี้แล้วก็จะให้เครื่องมันตัดออกมา แล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการตัดแต่งผักเบื้องต้นก่อนที่ผักมันจะไปถูก process จริงๆนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพของผักทั้งหมดที่เขารับมาจากเกษตรกรนั่นเอง ผักที่ถูกส่งมาจากห้องเมื่อกี้นะฮะทุกคนเขาจะถูกเอามากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการล้างรอบแรก ในขั้นต้นเนี่ยตัวผักกาดเนี่ยนะครับเขาจะถูกพี่ๆพนักงานเนี่ยแกะทีละใบแกะล้างทีละต้นทีละกาบนะครับ พวกใบที่มันดูสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยจะถูกคัดทิ้งนะครับ แล้วให้เหลือเฉพาะผักที่เป็นคุณภาพดีเท่านั้น หลังจากที่ล้างรอบแรกแล้วเนี่ยผักจะถูกนำมาแช่ในอ่างจากุซี่แบบนี้นะฮะเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นวิธีการที่ทาง MK ค้นพบได้หลังจากที่ทำงานมาสักพักนะครับ คือแรงดันน้ำตรงนี้มันจะทำการผลักพวกสิ่งสกปรกหรือว่าหนอนอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะเกาะอยู่ซ่อนอยู่ภายในผักต่างๆเนี่ยออกไปนะครับ ในขณะที่น้ำธรรมดาเนี่ยมันจะแรงดันมันไม่พอ แล้วพี่ๆเขาจะทำการเอาผักที่แช่จากุซี่เสร็จแล้ว นะครับ เข้าทำการเข้าเครื่องล้างผักตรงนี้ต่อไปนะฮะ ผักที่ล้างเสร็จแล้วนะฮะทุกคนเขาจะถูกบรรจุเข้าเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วแพ็คออกมาใส่ถุงแบบนี้เพื่อเตรียมส่งต่อไปยังหน้าร้านต่อไป ทาง MK เนี่ยเขาให้ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด แล้วก็ความปลอดภัยของผักค่อนข้างมากนะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีการควบคุมมาตั้งแต่ต้นทางเลย ตั้งแต่การปลูกเลยมีการคัดซัพพลายเออร์นะครับ แล้วผักที่จะถูกขายให้ MK ได้เนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐานต่างๆ ที่ถูกกำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นผักจะต้องถูกทิ้งไว้ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวกี่วันกี่วัน เพื่อที่จะไม่ให้เกิดสารเคมีตกค้างนะครับ หรือว่าก่อนที่จะรับผักเข้ามาเนี่ยก็จะมีตัวอย่างผักที่ถูกไปส่งไปให้แลบเพื่อตรวจสอบคุณภาพต่างๆ อีกที ว่าค่าต่างๆ มันได้ตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยผักก็จะถูก reject ไปทั้งล็อตนะครับ แล้วร้านค้าอย่างเช่น MK Life เนี่ยทุกคนเป็นร้านที่ผักทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผักจากโครงการหลวงเลยนะครับ แล้วจะมีผักบางส่วนในนี้เป็นผักออร์แกนิกด้วย ออร์แกนิกในที่นี้ก็คือปลอดสารเคมีใด ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูห้องถัดไปนะครับ ผมอยากจะให้ดูดีไซน์อีกอย่างหนึ่งของครัวกลางแห่งนี้ที่มันเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด นั่นก็คือพื้นนั่นเองทุกคน ที่ครัวกลางของ MK นะครับเขาจะทำการล้างพื้นทุกวัน แล้ววันหนึ่งมากกว่า หนึ่ง รอบด้วย อย่างตัวโถงทางเดินแบบนี้เขาจะล้างวันหนึ่งวันละประมาณ สอง รอบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกห้องที่ทำการ operation ต่างๆ พวกครัวต่างๆเนี่ยเขาจะทำการล้างเกือบจะตลอดเวลาเลยนะฮะ แล้วเขามีการดีไซน์ให้เขาสามารถล้างพื้นได้ตลอด คือพื้นเนี่ยเขาจะเคลือบด้วย epoxy เอาไว้นะครับ เพื่อให้มันล้างแล้วทำความสะอาดได้ง่าย แล้วเขาจะทำการปรับ slope สองข้างเนี่ยให้มาเจอกันตรงกลาง จะเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือพวก curve นะฮะมันจะไม่เป็นเหลี่ยมไม่เป็นมุมนะครับเพราะว่าสิ่งสกปรกเนี่ยมันอาจจะสามารถเกาะเข้าไปตามมุมได้เขาเลยทำให้มันเป็นแบบนี้เพื่อให้มันสามารถทำความสะอาดได้ซึ่งเป็นทั้งพื้น แล้วก็ต้องเป็นบริเวณตรงฝ้าด้วยนะฮะ ส่วนห้องถัดไปนะฮะทุกคนที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยเป็นหนึ่งในห้องแห่งความลับสุดยอดของ MK นะฮะนั่นก็คือห้องทำน้ำจิ้มนั่นเองทุกคนซึ่งเราจะสังเกตว่าทางเดินจะถูกบีบให้แคบลงนะครับแล้วตรงปลายสุดจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะได้มอนิเตอร์ตลอดเวลาว่าใครที่เดินเข้าออกห้องนี้บ้างนะครับ พอเราเดินเข้ามานะทุกคน เราก็จะพบกับเครื่องผลิตน้ำจิ้มของ MK นะฮะซึ่งนี่น่าจะเป็นเครื่องทำน้ำจิ้มที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วนะทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะไม่เห็นเลยนะฮะคือเราจะมองไม่เห็นน้ำจิ้มสักหยดนะครับคือทุกอย่างที่อยู่ในนี้มันจะเป็นระบบปิดหมดเลยนะครับพนักงานที่เป็นคนเทวัตถุดิบใส่เครื่องเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าอัตราส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะฮะตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวคิดคำนวณทั้งหมดแล้วก็ผสมกันเองในเครื่องทาง MK บอกผมว่ามีคนเพียงจำนวนแค่สี่คนเท่านั้นบนโลกนี้นะครับที่รู้ว่าสูตรของน้ำจิ้ม MK ทำยังไงนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือคุณฤทธิ์ธีระโกเมน ซี อี โอ ของ MK นั่นเองครับ หลังจากที่ตัวน้ำจิ้มถูกผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดแรกที่เราสามารถมองเห็นสีของน้ำจิ้มได้หลังจากที่มันผ่านเครื่องอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งก่อนที่จะมาเป็นขั้นตอนนี้จริงๆแล้วทาง MK เนี่ยเขาจะมีการเก็บตัวอย่างน้ำจิ้มไปส่งแลบก่อนนะครับเพื่อที่จะเช็คคุณภาพว่ามันได้ความหวานความเค็มความเปรี้ยวตามที่มาตรฐานเขากำหนดเอาไว้ไหมนะครับซึ่งจะเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เลยนะทุกคนวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขเป๊ะๆๆเลยนะครับแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาบรรจุลงห่อแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ MK เป็น MK เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราลองคิดดูดีๆเนี่ยของสดวัตถุดิบต่างๆเนี่ยหลายๆที่มันก็มีความใกล้เคียงกันแต่ว่าสิ่งที่ทำให้รสชาติมันแตกต่างก็คือตัวน้ำจิ้มนี่เอง ในตอนนี้นะฮะเราอยู่ในห้องเก็บกระบะสำหรับใช้ใส่วัตถุดิบนะครับผมซึ่งกระบะที่เราเห็นทั้งหมดนี้ตรงเป็นกระบะที่เขาล้างเสร็จแล้วนะครับจริงๆเขาจะมีเครื่องล้างอยู่ทางฝั่งนู้นรถที่เขาขนส่งของเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอากระบะมาส่งตรงนี้เพื่อทำการล้างฆ่าเชื้อนะฮะด้วยอุณหภูมิสูงประมาณ แปดสิบ องศานะครับหลังจากเขาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเขาจะมาเก็บตรงนี้ทุกคนแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้คือเขามีการแบ่งสีของประเภทกระบะด้วยนะฮะกระบะแต่ละสีจะใช้เก็บของที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่น สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของทั่วๆไปนะครับ สีแดงจะเป็นของที่แบบมีความมันสูง อาจจะต้องการการทำความสะอาดที่มันมากขึ้นอีก step หนึ่งส่วนกระบะสีเขียวจะใช้เก็บของที่มันแบบมีความเปราะบาง แบบแตกหักง่าย อย่างเช่นแบบพวกเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบไปโดนมันไม่ได้นะครับ ส่วนสีเหลืองจะไม่ใช้เก็บของจะใช้รองเป็นฐานทั้งหมดนะฮะสีเหลืองที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้มาดูครัวกลางของ MK เราก็คงไม่รู้หรอกครับว่าสีแต่ละอันมันเอาไว้ทำอะไรนะฮะมีเฉพาะคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เท่านั้นที่รู้นะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูฝั่งที่เป็นโลจิสติกของเขาบ้างนะครับ ซึ่ง จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องขนส่ง แล้วก็การจัดเก็บต่างๆ ซึ่งจริงๆก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะเพราะว่า MK เขามีทั้ง เจ็ดร้อย สาขาเขาจะทำยังไงให้มันส่งได้หมด เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนชุดกันอีกหนึ่งรอบ ชุดมันจะหนากว่าเดิมนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าห้องเย็นกัน ถัดมานะฮะทุกคนเราจะเดินเข้ามาใน hall ที่เขาจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกนะฮะก็คือเรื่องการจัดเก็บแล้วก็ส่งอาหารนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าทาง MK เนี่ยเขาจะจับมือกับบริษัทญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเซงโคนะครับในการดูแลเรื่องนี้เซงโคเนี่ยเป็นบริษัทที่เขาทำโลจิสติกมาร้อยกว่าปีแล้วทุกคนเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับเขาตั้งจอยเวนเจอร์ขึ้นมาชื่อว่า M Senko นะฮะความท้าทายเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งอาหารเนี่ยทุกคนมันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกคือความสะอาด เรื่องที่สองคือการคุมอุณหภูมิตั้งแต่ต้นจนจบ และเรื่องสุดท้ายก็คือจะทำยังไงให้ส่งไปประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย สาขาแล้วมันไม่ผิดนะฮะ สิ่งแรกเลยคือเรื่องความสะอาดนะฮะทุกคน ซึ่งจากฝั่งครัวเนี่ยเราก็จะเห็นตัวอย่างเยอะแยะมากมายแล้วที่มันเป็นมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสะอาดของวัตถุดิบของเขานะครับพอมันมาถึงฝั่งที่เป็นโลจิสติกเนี่ย วัตถุดิบส่วนใหญ่มันจะถูกแพ็คใส่ถุงแบบนี้อยู่แล้วนะครับซีลสนิทนะฮะทำให้เราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วว่ามันจะไม่มีสิ่งสกปรกหรืออะไรลงไปปนเปื้อนกับตัวอาหารนะครับ เพียงแต่ถ้าจะให้มันมั่นใจไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเพื่อให้ตัววัตถุดิบมันไม่มี contact กับมนุษย์ เขาก็จะมีระบบ automation ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นระบบที่เขาใช้จัดเก็บสต็อกของเขานะครับ ข้างหลังที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นห้อง storage ขนาดใหญ่ที่คนไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ ทุกอย่างจะควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะฮะ อย่างที่สองนะครับคือเรื่องของการควบคุมอุณหภูมินะฮะ คือบรรยากาศภายในโกดังแห่งนี้ทุกคนเขาจะติดแอร์ไว้ตลอดเวลานะครับ เพื่อคุมไม่ให้อุณหภูมิของวัตถุดิบอ่ะมันสูงเกินไปเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ อุณหภูมิที่เป็นบรรยากาศแบบนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงแปด องศานะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่บรรยากาศโดยรวม แต่ถ้าเกิดสำหรับห้องที่เป็นสำหรับเก็บวัตถุดิบจริงๆนะทุกคนเขาจะมีห้องแยกแบบนี้นะครับ ที่อุณหภูมิเนี่ยต่ำสุดถึงลบยี่สิบห้า องศาเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ห้องนี้นะฮะทุกคน จะเป็นห้องที่ อุณหภูมิติดลบ ยี่สิบห้า องศานะครับนี่คือช่องฟรีซขนาดใหญ่และอย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะทุกคนพวกของสดที่ต้องการแช่แข็งเนี่ยเขาจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะถูกส่งออกไปเพื่อขึ้นรถแล้วก็ไปยังสาขานั่นเองหนาวไปแล้ว หลังจากที่เราทำการเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนขั้นตอนต่อไปมันก็คือการจัดเรียงเพื่อที่จะไปส่งยังสาขานะครับคือในแต่ละสาขาของ MK เนี่ยหรือว่าร้านอาหารอื่นๆในเครือ MK นะฮะหลังจากปิดร้านเนี่ยเขาจะทำการออเดอร์ของว่าวันรุ่งขึ้นเขาต้องใช้อะไรบ้างพนักงานที่เนี่ยเขาได้รับออเดอร์มานะครับเขาก็จะเอาของมา sorting นะครับซึ่งการจัดเรียงของต่างๆมันจะทำเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะฮะทุกคนก็คือผ่านเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้ที่เขาตีตารางไว้แบบนี้นะฮะอันเนี้ย คือของสำหรับหนึ่งสาขาสาขาหนึ่งต้องใช้อะไรบ้างเขาก็จะวางเรียงเรียงเรียงซ้อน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 กันขึ้นไปสูงๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งทยอยขึ้นไปขึ้นรถ ส่วนของที่จัดเสร็จแล้วนะฮะทุกคนเขาก็จะมากองไว้แบบนี้เพื่อเตรียมลำเลียงขึ้นรถนะครับซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยที่เป็นประตูประตูเป็นช่องช่องเนี่ยอันเนี้ยคือเขาจะเป็นเป็นช่องที่จะเชื่อมออกไปสู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างตรงนี้เปิดออกมานะทุกคน ก็จะออกไปสู่ด้านนอกแบบนี้นะครับแต่แบบนี้ไม่มีอะไรแต่อย่างช่องนี้พอเปิดปุ๊บ อ่า เราจะเห็นว่าเปิดออกไปปุ๊บมันจะเจอกับตัวตู้คอนเทนเนอร์ของรถปิกอัพที่มาจอดติดกับตัวอาคารนะครับคือเขาจะถอยรถมาจนชิดอาคารเลยนะทุกคนแล้วภายภายในรถเนี่ยเขาจะเปิดแอร์เพื่อควบคุมอุณหภูมิเอาไว้เพื่อให้อากาศที่อยู่ภายในตึกกับอากาศที่อยู่ภายในรถเนี่ยมันมีการ sync อุณหภูมิเข้าหากันนะครับพวกของต่างๆที่จะถูกยกเข้าไปใส่ไว้ในนี้จะได้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยคือของมันจะถูกควบคุมอุณหภูมิตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นรถไปแล้วไปส่งถึงหน้าร้านเลยนะครับ โอเคครับทุกคนในวันนี้เราก็ได้เห็นขั้นตอน process ต่างๆของทาง MK เขาแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าครัวกลางเขานี่มันยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะทุกคนคือโอเคมันอาจจะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเพราะว่าเขาคือ MK ถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมทึ่งในวันนี้นะฮะคือการที่ผมได้เรียนรู้ว่าเวลาเราไปที่ร้าน MK แล้วเราสั่งเมนูอะไรสักอย่างมาเนี่ยไอของที่เรากินลงไปเนี่ยมันคือวัตถุดิบที่เพิ่งถูกเก็บเกี่ยวจากแหล่งวัตถุดิบอะเมื่อไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านั้นอะเออซึ่งเขาบอกว่าผักลงมาจากดอยตอนกลางคืนมา process ตอนเช้าส่งออกตอนบ่ายแล้วตอนเย็นคนเข้าร้านได้กินแล้วเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับสาขาเดียวนึกออกปะเขาทำแบบนี้กับแบบเป็นร้อยๆสาขาของเขานะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากนะและอันนี้มันยังไม่นับเรื่องการจัดการการ ดูแลความสะอาด คุมอุณหภูมิมาตรฐานต่างๆ ที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะฮะสมกับแบบเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แบบนี้ แต่ทีนี้ผมอยากจะพูดถึงเมนูเมนูหนึ่งของ MK นะครับนั่นก็คือเมนูชุดผักสุขภาพ ตอนแรกเวลาเราฟังชื่อเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่การตลาดที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันฟังดูดีเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสุขภาพที่เขาเติมต่อท้ายไปเนี่ยคือเขาใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันจริงๆนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง MK นะฮะที่พาพวกเรามาดูสถานที่เจ๋งๆแบบนี้ แล้วตอนหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูที่ไหนอีกก็ต้องโปรดติดตามใน Channel BoomTharis นะครับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับเราหลายๆคนออกจากบ้านกันไม่ได้นะฮะบางคนอาจจะขาดผักสดนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้เราสามารถสั่งผักสดจาก MK ได้แล้วนะครับซึ่งเขาใช้ผักชนิดเดียวกันกับที่ใช้เสิร์ฟเราที่หน้าร้านนั่นแหละทุกคนคุณภาพดีมากๆหลายๆอย่างก็มาจากโครงการหลวง ซึ่งเราสามารถโทรสั่งได้ทาง หนึ่งหกสี่สอง MK Delivery นะครับหรือว่าสั่งทาง Grab Food หรือ Line Man ก็ได้ ถ้าเกิดใครขาดผักสดอย่าลืมนึกถึง MK นะครับ